สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องแม่มอญชาแนลแนวทางเลขเด็ดอีกแล้วนะคะ พบกันวันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ทางช่องจะมานำเสนอแนวทางตัวเลขเด่น ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ พบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะ เป็นของซื้อหวยยังโยม งวดวันที่ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ชุดตัวเลข สาม ตัวนะคะ ห้าหกแปด หกแปดเก้า ชุด สอง ตัวค่ะ หกแปด แปดเก้า และ เก้าสี่ นะคะ สำหรับชุดซื้อหวยยังโยมยังหลุดอยู่นะคะท่านผู้ชม งวดนี้มาตามกันต่อค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ลงให้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ นะคะ ชุด สาม ตัว ศูนย์หนึ่งสาม เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งแปด เก้าหกสาม เก้าหกหก เก้าหกแปด สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหก สองหนึ่งแปด สองหกสาม สองหกหก และ สองหกแปด นะคะ ชุด สอง ตัวค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด เน้นนะคะ และก็ลองค่ะ หกสาม หกหก และ หกแปด มาต่อกันที่แนวทางของแอดปรีชานะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ ค่ะ วิ่งรูดที่ ห้า นะคะ ชุด สาม ตัว ห้าสี่สอง เจ็ดห้าหก แปดห้าหก และ แปดห้าสอง นะคะ สอง ตัวค่ะ ห้าสี่ ห้าสอง สี่สอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าหก แปดห้า แปดหก และ หกสอง ค่ะ ชุดต่อมานะคะเป็นแนวทางของแอดเจ้าหญิงแห่งตัวเลขนะคะ รัฐบาลวันที่ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ตัวเลขเด่นค่ะ เด่นที่ สี่ เก้า และ หก นะคะ วิ่งที่ หก นะคะท่านผู้ชม ชุด สอง ตัวค่ะ สี่เก้า สี่หก เก้าหก สี่สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก สี่เจ็ด และ เก้าเจ็ด นะคะ เน้นเน้นที่ สี่หก และ เก้าหก นะคะ ชุดรองค่ะ สี่เจ็ด และ เก้าเจ็ด นั่นเองค่ะ มาตามต่อกันที่ของแอดตูนนะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ ล่างนะคะ สองศูนย์ สองสี่ สองเก้า กันที่ สองหก นะคะท่านผู้ชม มาตามต่อกันที่ชุดเต็มล่างของ แอด เค ค่ะ งวดวันที่ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ชุดตัวเลขเด่นค่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ ศูนย์ แปด และ สอง นะคะ สองตัวจับได้นะคะ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด สอง หก สี่ หก ศูนย์ หก แปด หก สอง ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า แปด และ ห้า สอง ค่ะ มาตามต่อกันที่ชุดนี้นะคะท่านผู้ชม เด่นล่างที่ สอง และ หก ชนไม่มาจับคู่ได้นะคะ สอง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก ห้า หก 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 ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ห้า แปด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง และ เก้า สอง นะคะ ตัวเลขเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จับตัวที่เราถูกใจที่เป็นเลขในใจของเรานะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะคะ อาจารย์ธนศักดิ์งวดที่ผ่านมานะคะ ให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม บนเข้าที่ตัวกลับนะคะ ศูนย์เจ็ด ค่ะ ล่างเข้าที่ ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นตัวกลับเหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่งวดนี้เลยค่ะ สองตัวบนนะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกหก หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด นะคะ สองตัวล่างค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดแปด แปดห้า แปดหก แปดเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด และ หนึ่งเก้า นะคะ ท่านผู้ชม สังเกตได้ว่างวดนี้อาจารย์ธนศักดิ์ก็ยังมั่นใจที่ ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด อยู่นะคะ ให้มาที่ข้างบนค่ะท่านผู้ชม ก็รออาจารย์ท่านมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเลขตอนนี้ยังเยอะๆอยู่ค่ะ ถ้าเจอแนวทางที่ท่านมาตัดให้แม่มอนจะรีบมานำเสนอ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ มาต่อที่แนวทางของทอสุริยะนะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ นะคะ บนวิ่งที่ หก นะคะ ชุดสามตัวค่ะ สามหกห้า สองตัวก็ หกห้า ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขน้อยชุดนะคะ มาต่อกันที่ ของ ชุดนี้ค่ะ รัฐบาลวันที่ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ หนึ่งแปด นะคะ สองตัว ชุดสามตัวค่ะ สามหนึ่งแปด นะคะ ชีวิตลิขิตเองเป็นผู้วางแนวทางนะคะ ท่านผู้ชม ถูกใจตรงใจก็จัดจวดจวดเลยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนันลันลานะคะ ท่านผู้ชม เต็งโต๊ด สิบแปด ชุดนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์หกสอง ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสี่ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ นะคะ อาจารย์ แอดนันลันลาบอกว่าตัดที่ติดสองออกจะเหลือ สิบสอง ชุดนะคะท่านผู้ชม คู่โต๊ดค่ะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และ แปดสาม นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวนะคะท่านผู้ชมเป็นของ อาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีนะคะ ขออนุญาตตัดนะคะ เห็นท่านเห็นในโพสต์ท่านเขียนว่า ขออนุญาตตัดค่ะ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสาม และ ศูนย์แปดสี่ นะคะ ส่วนถ้าใครโชคดีอยากให้น้ำใจกับแอดนันนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดห้าห้า ศูนย์แปดหนึ่งแปด ธนาคารกสิกรไทยนะคะท่านผู้ชม มาเอาใจสายวิ่งกันหน่อยนะคะท่านผู้ชม สายวิ่งทหารงวดวันที่หนึ่งเมษายน หกสี่ นะคะ วิ่งศูนย์ ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เข้านะคะท่านผู้ชม วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์ก็เข้านะคะ มาที่งวดนี้ค่ะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ สายทหารวิ่งที่สามนะคะ สามล้าน ขอให้ท่านโชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ท่านผู้ชมถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ